ช่วงนี้ได้เวลาของ เจ็ด วัน เจ็ด อย่างแล้วมีผู้สูงอายุในชุมชนคลองเตย เจ็ดสิบ กว่าคน ไปนั่งรออะไรกันไม่รู้ตั้งแต่เช้าครับ
มีกลุ่มชาวสวคลองเตยมานั่งรอกันตั้งแต่เช้ามืดครับมานั่งรออะไรหรือจะมารอรับเงินผู้สูงอายุไม่นานรถบัสก็รับทุกท่านมาส่งถึงที่ แต่ละคนก้าวกันไปอย่างพร้อมเพรียงพอเห็นชื่อโรงพยาบาลรู้เรื่องที่มานั่งรอกันนั้นมารอความชัดเจนนี่เองงานนี้อาสาใจดีนำผู้สูงวัยที่เป็นต้อกระจกกว่า เจ็ดสิบสาม คนเข้ารับการผ่าตัดครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ ดูแลกันอย่างดียิ่งกว่าเข้าร้านสปาซาลอนต้อที่มาบังตาก็ต้องแพ้น้ำใจที่มาบังเกิดพร้อมเดินไปผ่าตัดต้อกันเป็นหมู่คณะ ผ่าเสร็จกลับออกมาเหลือตาข้างเดียวไปก่อนนะครับแต่หลังจากนี้จะได้เห็นหน้าลูกหลานรวมถึงริ้วรอยบนใบหน้าชัดเจนและได้เห็นโลกใบเดิมสวยงามขึ้นแน่นอน
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ.